ງານອັນນັ້ນເດ້
มียังนะลุงงานตู้ซื่อๆดิวะ
โอ้ย ตู้มีแดนสอกแดนเซอร์ข้างแน่ได้เด้อ
เงินอะไรก็
เออ
น้องเงินเจ้า
มีแดนเซอร์แน่
มียังดำเรื่อง
เออลำเรื่องคณะอันนั้นเขาอยากได้ตัวตลกอยู่ไปอยู่บ่
ผมว่าเป็นบ้าแล้วมันเป็นเป็นตู้ถือว่าผมว่าเป็น
พระเอกบ่เป็นบ่พระเอกฮะเจ้าสิเป็นหยังกะสัน
พ่อในเพิ่นเมืองพี่
ไปหา
เออ
พ่อในเพิ่นเมือง
ก่อนเออ
เจอเจอเจอหน้าเจอเจอ
เพลงเพลงจะดิ
หมอน้ำมันหนักบ่มีหมอน้ำเรื่องมีแต่บุญซื่อๆบ่รู้กับตู้บ่
อันหมอลำเรื่องก็อยู่กับบ้านเขาเองนั่นแหละคนน่ารักนั่นแหละแล้วเขาเขาบริจาคนะเขาก็มาเฮ็ดบงเขาเอง
ยังยังบ่บอกวัดลุงยังอยู่บ่
วัดทันไปบ้านเก่าเพิ่นเมื่อบ้านเก่า
ใต้ใต้เด้อบ่ สมาใต้รู้แต่บ่ท่านี่คือ
เราถามหาเจ้าอยู่
ถามมาจากไหน
โอ้ยเราว่าไปไสเด้หมู่ข่อย <laughs> คนเคยอยู่นำกัน
วัดไปคืนสอนอใต้เด้อบ่บอกวัดใต้เด้อบ่